มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูผลสอบชีชีไปพร้อมกันนะคะ จริงๆอะผลออกตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่อยู่มาเลเซียเนาะก็ไม่ได้ดูอ่ะเดี๋ยวมารอดูพร้อมกันเลยนะคะ มีแม่ของเขาแล้วก็สามีน้ำนะคะป๊าป๊าแล้วก็ย่าเนาะบ่ะมาดูกัน
哎，可我这个钱要是，
ประกาศผลสอบนะจ๊ะของวันข้างค่ะ ยังไงไงเดี๋ยวเหมือนกันนะประกาศผลสอบจะข้าแล้วฮะ我要看了哈，ชีชีเขาเขาเขาจะสร้างเขา不上哈。
你俩出来了，考的怎么样哎？
ฮะโรงเรียนมงฟอร์ตขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งกับนักเรียนและผู้ปกครองที่ผ่านเออปัจจัยแล้วเขาเขาพอจะไหนเดี๋ยว
哎，
ผ่านข้อสอบอะไรเนี่ยฮะฮะเดี๋ยว你打电话林老师，
嗯好。
我有一点不明白，是不是？我我还不确定哦，但是他他有说这个考考过，但是我我我我不确定哈，等一下让他打电话林老师确定一下是是不是这个。โรงเรียนขอต้อนรับฮะใช่ป่ะใช่เหรอ
等一下没接呢。
อ่ารบกวนหน่อยนะคะคุณครูพอดีแบบนี้อะค่ะมันมันหมายความว่ามันผ่านหรือไม่ผ่านคะแม่ไม่เข้าใจอ่าเขาบอกว่าประกาศผลสอบ ประกาศผลสอบว่าขออขอแสดงความยินดีกับนักเรียนและผู้ปกครองที่ผ่านค่ะคัดลอกแอดมิชติดแล้วเหรอคะเพราะมันใช่ใช่ค่ะติดแล้วเหรอคะใช่ค่ะพอดีเพิ่งกลับมาจากมาเลก็เลยเพิ่งเช็คได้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 ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณละขอบคุณละ
来来家谁学习了？乖乖的，走走走走，
ขอบคุณละ
厉害。